ไม่จับใจ
ขี้หวีขนหมา
ทำอะไรตั้งกะ ฮะ ทำอะไร หวีมันหวีคนหมาแล้วนะ
มีขึ้นมา
เออหวีได้ไม่เป็นไรหรอกลูก พันเดียวกัน
อย่าแต่งหึง
อย่าลูกจะทำทรงสวย
อ่ะทำทำทำยันดีดีกันยันดีดียันดี
เอาเลยหวีหวีหวี
ดีกัน
หวีเร็วๆหวีทำทรงสวย
ดีดี
ยืนขึ้นทำดี
ทำดีดีกันทำดี
ๆ
ยันดีดีกัน
รอรอรอ แรงๆดิลูกป๊อกป๊อกด้วยลูก ลงคาถาด้วยลูก
แม่ลบแม่ลบ
ข้อกะข้อหัวกะข้อ
ลงคาถาด้วย
ตีเลยตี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  เอาหวีกะหวีตีกะ
มันไม่ตีหรอก
ตีแรงๆกับบุ๊บแรงๆบุ๊บบุ๊บบุ๊บแรงๆบุ๊บ
เอ้ยอย่ามีคน
นี่ช่างช่าง นี่ช่างนี่
ป้าแบบนี้ฮะ
แบบนี้
ดีก้าแบบนี้ดี
นั่นแหละใช่ใช่
ของหมาแล้วเลย
อ้าว มันพร้อม
เออ
ขนหมาติดเต็ม
คนหมาติดเต็มหัวเลย